สถานีเดินรถรังสิตที่ทางบริษัทขนส่งจำกัด จัดตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการที่อยู่อาศัยในเขตปริมณฑลและบริเวณใกล้เคียง เช่น รังสิต ปทุมธานี นวนคร ที่จะเดินทางไปภาคเหนือหรือภาคอีสาน ซึ่งนับวันจะเพิ่มมากขึ้นทุกวันแล้วล่ะค่ะ
ครับที่เห็นนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานีนะครับ เราเรียกว่าจุดจอดรถรังสิตนะครับ ซึ่งมีไว้สำหรับอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องผู้โดยสารที่ มีภูมิลำเนาอยู่เขตรอบๆปริมณฑล สำหรับเรื่องของการจำหน่ายตั๋วเนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งลิงก์กันทั่วประเทศตรงนี้ก็คือสามารถที่จะปริ้นตั๋วนะครับ ในส่วนของการควบคุมมาตรฐานรถร่วมเนี่ยก็เราใช้มาตรฐานเดียวกันกับบขสนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจความอุ่นใจให้กับผู้ใช้บริการนะครับ เราจะมีเจ้าที่กองคุ้มครองผู้โดยสารเนี่ยคอยตรวจสอบ
หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในการบริการของบขส ติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย